เอาละครับหลังจากที่เราตีมังกรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเราจะได้กล่องมังกรมาเราก็ไปเปิดกล่องมังกรกันเลยกล่องมังกรอยู่ตรงนี้ตรงใบเรียก เริ่มกันเลยครับผมมันก็จะมีสองหน้านะมันมีสองหน้าอ่าหน้าหนึ่งจะเก็บได้อ่าประมาณห้าสิบกล่องถ้าผมจำไม่ผิดเก็บได้ห้าสิบกล่องเป๊ะๆครับผม มีอยู่สองหน้าก็น่าจะเกินน่าจะเลยห้าสิบกล่องน่าจะมาหกสิบกล่องเป็นเป็นต้นไปเปิดเลยแล้วกัน อ่ากล่องแรก เก็บมังกรห้าชิ้นนะผมกล่องที่สอง เก็บมังกรอีกหกชิ้นกล่องที่สาม อู้ห้าดาว เขามังกรนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กล่องระดับพรีเมียมอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผมลืมเปิดกล่องชนะกิวกล่องนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะผมเดี๋ยวเปิดไปก่อนแล้วกัน โอเค เปิดต่อได้เขามังกรห้าชิ้นนะผม เก็บมังกรเจ็ดชิ้นกล่องรางวัล damage อันดับหนึ่งอีก อุปกรณ์ Seven Knights อันนี้ก็ไม่ใช่ผมก็เปิดทิ้งไปเลย สามหกดาวเปิดทิ้งไปเลยฮะ ต่อไปก็เปิดกันต่อ มามันอ้าวกล่องเต็มเดี๋ยวผมขอตัวสักครู่ครับผม เอาละเคลียร์ช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันดีกว่าโอเคใบเรียกอ่าเปิดต่อเลย โอ้โจมตีเวทห้าดาว ต่อไปครับผม เกาะเกาะห้าดาวเราจะได้หกดาวชิ้นไหมเนี่ย เขามังกรเก้าชิ้นนะผมโอเค กล่องต่อไป เขามังกรอีกหกชิ้นกล่องต่อไป เขามังกรห้าชิ้นกล่องต่อไป เอ่อเขามังกรอีกห้าชิ้นกล่องต่อไป เขามังกรเจ็ดชิ้นเปิดรัวๆตอนนี้เปิดรัวๆเขามังกรอีกเก้าชิ้นนะผมอ่า เขามังกรอีกเก้าชิ้น เกล็ดมังกรเจ็ดชิ้นฮะ เขามังกรเจ็ดชิ้น เขามังกรอีกเจ็ดชิ้น มาแล้วหกดาวแรกของเราผมอุปกรณ์โจมตีเวทเฮ้ยอัตราคีสามสิบสองเปอร์เซ็นต์หกดาวแรกของเราวันนี้โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลย เกล็ดมังกรหกชิ้นนะผม โอเคเกล็ดมังกรอีกห้าชิ้น เขามังกรเจ็ดชิ้น เกล็ดมังกรอีกเจ็ดชิ้น เกล็ดมังกรห้าชิ้นนะผม โอเคกล่องระดับพรีเมียมระดับ เอส อันนี้ไม่ใช่อันนี้สงครามปราสาทโอเค เปิดทิ้งไปเลยครับผม ทองสามหมื่นโอเค ต่อไปเลย เขามังกรหกชิ้นฮะ เขามังกรอีกแปดชิ้น เกล็ดมังกรหกชิ้น เฮ้ยมึงยังไม่ออกสักชิ้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ยหกดาวหกดาวมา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 เร็ว เปิดรัวๆครับผมจังหวะนี้ห้าดาวโอ้ยอย่างนี้เอาไปจับ เอาไปจับเพิ่มระดับเอา ยังไงต่อหกชิ้นหกชิ้นยังไม่โพยังไม่โพห้าห้าดาวมาอีกแล้วครับโอเค ไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลยห้าดาว ไปต่อเลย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  เขามังกรสิบชิ้นนะ โอเค อาวุธสี่ดาว สี่ดาว รู้สึกเน็ตหน่วงๆหน่อยนิดนึงอาวุธสี่ดาวครับผม เก็บมังกรห้าชิ้น เก็บมังกรเจ็ดชิ้นโอ้ ขอหกดาวอีกชิ้นก็ยังดีผมห้าสิบกว่ากองหกสิบกว่ากองโอ้โหอะไรหกดาวจะออกน้อยขนาดนั้นห้าดาวครับผมโอเค ห้าดาวออกรัวๆเลยตอนนี้อาวุธห้าดาวออกรัวๆอ้าวสามชิ้นติดตัวนี้สี่ดาวไม่ว่ากัน โอเค เปิดรัวๆ โอเคอ้าวกล่องปราสาทมาอีกแล้วผมเปิดกันไปเลยรูบี้สิบชิ้นโอ้น้อยจังระดับ S normal โอเคเก็บมังกรเจ็ดชิ้นต่อไป โอ้เก็บมังกรเจ็ดชิ้นอ่ะต่อไป เขามังกรห้าชิ้นอ่ะต่อไป ต่อไปเลยเร็วเร็วเร็ว โอเคหกดาวตัวที่สองอือหือบล็อกสามสองเปอร์เซ็นต์โอ้ยใส่แน่ๆได้แล้วได้ของใส่แล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวมาทำอา arena กันนะผมโอ้โหผมนี่ชื่นใจเลยได้ของมาใส่ในการลง arena เพิ่มอืม โอเคโอเคต่อไปโอเคเก็บมังกรห้าชิ้นโอ้เปิดได้อะไรผมก็ไม่ worry แล้วตอนนี้โอ้โหได้มาสองชิ้น บรรลุเป้าหมายไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็น่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็นพวกเศษเหล็กที่เอาไว้ทุบบวกชิ้นเมื่อกี้ให้ผม เขามังกรห้าชิ้น โอเคห้าดาวรัวๆตอนนี้ห้าดาวรัวๆอ่ะเต็มอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวไป ไปไปบวกช่องเลยดีกว่าอย่างเงี้ยผมจะไปบวกช่องเลยดีกว่าโอเค เราก็มาเปิดต่อกันเลยครับผมหลังจากผมไปขยายช่องมาเมื่อกี้ช่องน้อยเหลือเกินโอเคอ่ะเปิดต่อไปกล่องรางวัลอันดับหนึ่ง ห้าดาวครับผมโอเค อ่าอัศวินห้าดาวไปเรื่อยเดี๋ยวผมเข้าไปเปิดเองอ่า โอเคสี่ดาวดาบสี่ดาว เกาะสี่ดาว เกล็ดมังกรหกชิ้น ดาบห้าดาวและสุดท้ายของเราในวันนี้ผมโอเคจะเป็นอะไรเขามังกรหกชิ้นโอเคก็ จบไปแล้วผมสำหรับอ่ากล่องมังกรทั้งหมดหกสิบกว่ากล่อง ส่วนเขามังกรกับเกล็ดมังกรนะผมก็เราจะเอาไอ้พวกนี้ไปใช้ในการทำอาวุธทำชุดเกราะซึ่งอาวุธกับชุดเกราะเนี่ยผมอ่ามันจะมี option เสริมที่มันพิเศษแตกต่างกับอ่าอาวุธธรรมดาทั่วไปเกราะธรรมดาทั่วไป ตรงที่ว่า option มันจะสูงมากครับผม อ่ะส่วนวิธีการสร้างครับผมก็สร้างอย่างนี้ เข้าถ้ำมังกรเข้าสร้างอุปกรณ์เราก็จะเจอหน้านี้ หน้าการสร้างอุปกรณ์ เสร็จแล้วอ่ามันก็จะบอกวัตถุดิบที่มีครับผมเขามังกรมีกี่ชิ้นเกล็ดมังกรมีกี่ชิ้น เขามังกรนะผมเราก็จะใช้ในการสร้างพวกอาวุธส่วนเกล็ดมังกรเราก็จะใช้ในการสร้างพวกอ่าชุดเกราะ เสร็จแล้วมันก็จะมี อ่าค่าคอร์สต่างกันนะผมสามสิบชิ้นร้อยชิ้นห้าร้อยชิ้นต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ว่าอ่าสามสิบชิ้นเนี่ย มันจะสุ่ม สุ่มอาวุธสี่ดาวห้าดาวหกดาว ส่วนร้อยร้อยชิ้นนะผมมันก็จะสุ่มแค่เอาอาห้าดาวกับหกดาว ส่วน ห้าร้อยชิ้นมันการันตีแน่นอนนะผมหกดาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเป็นคนประเภทที่ว่าชอบเสี่ยงดวงด้วยเอางี้เปิดสามสิบรัวๆจนหมดเลยดีกว่าดูดิว่ามันได้ให้อะไรได้มั่ง มาเริ่มกันเลย อาวุธชิ้นแรกห้าดาวครับผมโอ้โห ชิ้นที่สองชิ้นที่สองชิ้นที่สอง หกดาวโพหกดาวหกดาวหกดาว โอ้ย มาหกดาวอะไรก็ได้ จะลุ้น option สักหน่อย สร้างลูกแก้วมังกรดีกว่าอ่ารู้สึกเบเลก้าผม จะต้องการอาวุธเสริมให้มัน ดาว อย่างน้อยครับผมไอ้พวกที่ได้มาเนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำการอัปเกรดอาวุธครับผม ให้มันอ่าบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ได้ เป็นวัตถุดิบในการใช้บวกอาวุธนั่นเอง โอ้ยรู้สึกวันนี้โชคไม่ค่อยมาเลยครับผม โอ้ยห้าดาวขออีกแค่ดาวเดียวก็ไม่ได้เหรออืม โอ้ยคุณพี่นักกล้ามาผมตีผมดีๆหน่อยเออเออเออ ไม่เข้าสี่ดาว ตีตีตีโอ้ยร้านพี่เปิดที่ไหนเนี่ยผมจะไม่ไปอีกเลย ตียันชิ้นสุดท้ายก็ไม่ได้โอ้ยพี่มีแค่พลังกล้ามที่ทรงกำลังแค่นั้นเองเหรอ พี่มีหัวคิดครีเอทีฟหน่อย อ่าตีตีชุดเกราะห้าดาวอ่ะดูดิตีเข้าไป ห้าดาวสองชิ้นตีอีก ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป โอ้ห้าดาวสามชิ้นสามชิ้นรวด โอเคครับ ผมจะไม่ต่อว่าอะไรคุณพี่แล้วครับผมเชิญคุณพี่ตีตามสบายเลยครับผม รู้สึกว่าผมจะอ้อนวอนพี่เท่าไหร่พี่ก็ไม่ให้ผมสมใจดังปรารถนาเลย แต่ถ้ามันเอากล้ามขึ้นไปบนหัวสักนิดนะอือหือ โอ้โหสามชิ้นสุดท้ายดูดิ ขอหกดาวสักชิ้น ได้ไหมไม่ได้ น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย โอ้ย ชิ้นสุดท้ายครับผมกราบอ้อนวอนขอบุญบารมีที่ได้สั่งสมมาครับผมในการสร้างชิ้นนี้กดไปแล้วล่ะ สามสองหนึ่ง นั่น นั่น คนไม่มีบุญ ก็จบไปแล้วผมสำหรับ การตีอาวุธ สำหรับใครที่ต้องการให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปครับผมก็ สามารถคอมเมนต์ได้เลยที่ใต้คลิปครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะผม บ๊ายบาย